แม่นอนฟันว่าไง
ปิ้งเราถ้าจับแก็บ
ฮะ
จับแก็บกบแก็บเราถ้าอู้เราจับกับปรึมุตดะทองลงมาทอง
จั บกบ
ถ้าปิ้ง ในวิกรุษใจอายุมุดะตีด
ภาษาไทยเขาบอกนะ
จับกับปรึ จับกบ
ฟันว่าจับกบบอก
ฝันว่าจับกบ
จับกบทั้งคืนเลย
อ๋อ
ฝันกี่วันแล้วคะ ป้า
2-3 วันแล้ว
อ๋อ2-3 วันงวดนี้แหละเนาะ
นี่แหละงวดนี่แหละ
ค่ะฝันดีเนาะ
จ้ะฝันดีเขาบอกว่าได้โชคลาภกับหวยแต่ไม่รู้ว่าจะได้หวยงวดนี้หรืองวดหน้า
อืม จ้ะ
วันนี้ให้อาจารย์จ๊ะ
จ้ะ
ไหว้ปู่ให้ปู่เข้าเนาะปู่เข้ามา
จ้ะ
ปู่นะครับอ่ะ
ฝันดี
ฟันดีได้จับกบโอ้
จ้ะ
แล้วจับกี่ตัวคะหรือว่า
โอ้จับเป็นฝูงเลยเห็น
เป็นฝูงเลยบอก
จ้ะเป็นใส่ถุงเต็มเลยว่างั้น
เต็มถุงเลย
แสดงว่าได้เยอะ
จ้ะได้เยอะทีนี้เขาบอกว่ามีโชคลาภ ถ้ามีทำงานโรงงานก็จะได้เลื่อนยศ
อืม
จ้ะเพราะว่าโชคลาภใหญ่
อ๋อ
แต่ทางนี้ก็มีหวยเขาว่างั้นถูกหวยจะไม่รู้ว่าจะถูกงวดไหน
ครับ
อืม
แต่รอบหลังวันนี้วันที่ 1เขาพูดมานานแล้ว
อ๋อพูดมานานแล้วเนาะ
เห็น
แต่ลูกเล็กๆนู่นเขาว่าจะถูกลอตเตอรี่จะไม่รู้ว่า
ยังไม่ถูกเนาะ
ยังแต่ว่ารอไปเรื่อยๆไม่รู้
งวดนี้ละมั้งเนี่ย เห็นว่าเขาได้เลขถูกที่นี่เป็นแสนว่า
จ้ะ
ทำไมงวดไหนก็จะได้เป็นแสน
งวด ที่โควิดไอ้รอบ 3นี่แหละ
รอบสามบอกอ๋อ
ที่ไม่เคยมาสักทีนึง
งวดที่ผ่านมาไม่ใช่
ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาบอก
จ้ะ
เขาถูกเป็นแสนเลยบอก
ก็ยายแกยังไม่ถึงเดือนเนาะตายนะ
อ๋
อ๋อค่ะ
จ้ะ
อ
ถูก เมื่อวานวันก็ได้ 4-5 หมื่น
อืม
ถูกตลอดแหละถูกเรื่อยๆที่นักข่าวยังไม่มาถูกบ่อย
ครับอ่ะวันนี้แหละ อ๋อ
ได้เจอตัวเลขจากที่ไหนเนาะค่ะ
ๆจากนี่
อ๋อจากอาจารย์เลยใช่ไหมคะ
จากอาจารย์จ้ะ
อ่ะวันนี้แม่ขอเน้นๆเลยอ่ะวันนี้มีนะครับขันห้าขันแปดเนาะ
จ้ะ
แล้ว
มีปัจจัย
อาจารย์ไปทำพิธีนะคะขันห้า
ให้
จัดใจอ่ะ
ขันแปด
ปู่ก่อนใครเชื่อ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพิธีนะครับ
เรียกเราดูพิธีกันนะคะท่านผู้ชม
เขาส่งให้ปู่เข้ามาแล้วก็จะให้ตัวเลขนะครับเพราะไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ สาธุสาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นำมือครูบาอาจารย์ติดเลยติดกระติกบงมันถ้าครูบามาหาใครมาตามตามเพลงมาครูบาอาจารย์มา
ค่ะอันนี้นะคะท่านผู้ชม ปู่นะคะก็จะ
ครูโม ไงได้ไงเกี่ยวเอาคนจำสุดเละสมบูรณ์ที่ตู้ไปตู้หล่อคืนอ่อยโมที่ครูบาที่ครูไปครู
ลงมาประทับ กับ อาจารย์จ๊ะ สุรินทร์นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีนะคะ
นี่ได้แบบ บารมีครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครูบาติดติดเจอโมโตโมปิงโรปิงองมันท่าตรงจีมันท่างานท่าคนเจ้าวันเฮาตัวทุกเบงเฮ้ยก็อ่อยโมเลยแบบการครูบาติดเลยติดกระติกบงมันท่าครูครูนะครูบาอาจารย์มาก็มาเลยคุณตาตัวครูบา สหายอ่อยโม เทรนิดลูกใบตูตีตัวโอเคโมเด้อบัดสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตั สัพพะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรัญชังสเสนังสปันตุงอเปตังภาโวสเมตังสเมตาปทันตาอาวิจิตาปริทังทันตุสักขิกาเบจรูเป คิริสกระตะเตจลขีวิมาเนทีเประทิจคาเมตรุวาเมกิเทจภมาจาเทวาทุกาโลทุนาทุกาโลหิพันตาทุกาโลหิพันตา พุทธังวัติวาธรรมังวัติวาสังฆังวัติตวาข้าพเจ้าคนนั้นข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระศรีนารอศรีนาลายไปปุพิตาโบพุทธิกาไฟไปสเตพระศรีจุกพระพิเทพพระพายไปสู่เป็นเจ้าฟ้าพันเทติโสขอข้าพเจ้าขออัญเชิญสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื้อเก้าเนื้อผมขออัญเชิญพระพรหมเวซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์จะมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระไพคงคาจะเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพาลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสังวานขออัญเชิญพระกับหนึ่งแรงผู้ใดภายใด จะได้ดูดีไทยนาบัพนังขออัญเชิญพระตามที่พระมาพุทธธรรมความจ้างให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังปฏิธรรมังปฏิธรรมังปฏิทิ องค์ตุเทวะนามามิข้าพเจ้าขออัญชลีด้วยยินดีเคารพครูเจ้าแต่กันวันครูบาอาจารย์ครูว่าและครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์มนต์คาถาครูนโมกขอและกอกาครูอาขอคำนำพระเจ้าศึกษามาข้าพเจ้าครูบาทั้งหลายอาเทียนมาชุมนุมชุมกันสาที่มงคลในครั้งนี้
មកប្រាប់កូនប្រាប់ចៅរស់ស៊ីឲ្យមានเด้อปู่ប្រាប់ឲ្យមកលេឲ្យ
จ้ะ
ឲ្យកូនចៅបាន
ลูกหลานขอเลขเด้อปู่เด้อลงมาแล้วก็ ปู่ลูกหลานขอโชคขอลาภ
ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงเลยลม
นานนั้นก็มีลม
อาจารย์ทำพิธีนะคะ
ฝนตกด้วยนะครับ
แล้วก็มีลม
ลมแรงมาอีก
ប្រាប់
อาจารย์ทำพิธีนะคะท่านผู้ชมก็มีลม
ถวาย
เด้
ก็
โอ้ยปู่
เยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม
อ ប្រាប់ឲ្យកូនចៅឲ្យចំចំเด้อ
เนี่ยเรื่องภาษาต่อ
ดีมากเลยนะคะฟังเสียง
สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ง่ายในไงเจียไปเอาบานทะรึบานพระชัยอันเกครูบา มาทานบีมาทานชงายก็สมเล ในกดเจ้าเกมาสมเลปีตูใบตูก็อันเกครูบา อ้อยเลิงเละปรากฏเละปีตูใบตูโมไอเคยอ้อยเคยเละเลิงโมไอพ่อเด้อสาธุสาธุงานนี้ก็อ้อยเลิงโมไอเคยกับสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุขอบคุณอาจารย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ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 สารัมภะคะเสนโนปะเบปะทังสังสุมาสมจังสเปตาพันตาอาติจสัสเคกาเมจรุเปกิจตสิจทิมาเน ที่ปีรักกิตคาเมทุนเวทุมาเจโสกาลสุตาสุตา สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสัมมาสัมพุทธัสสะโอมบุ
ว่าเลยเออปอปู
ในระเบียบก็คือ03
03
03
418
ว่า
418
418 03ไม่เอา
อย่าตุ่มเศษอ่ะ
03 418
0 03กับ418
ไหลลง
จะเป็น
อะไรหน่อย
414 41 หรือ 418ก็ได้นะคะ
ปูเซเลยได้ปะปูอ่ะ
ปูเสียเอาไว้แตกไหม
ตัดหัว
ขอบคุณ
เออ อ่ะได้
อ่า ปู่ลงมาเขียนเลขให้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
เจ้า เจ้า
ลงมาประทับ
มีเปียมีพระ
ปู่ลงมา
ร่าง
เลยขอปูเอ้ย
เขียนเลขให้เด้อนะครับ
ไปเขียนนะคะว่า
ขอคนขอเจ้า
เอาไปเขียนนะคะ
เอาตัวใหญ่ๆเลย
สองตัวก็สองตัวนะคะ
418กับ03
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ03กับ418นะครับ
3กับ418ครับ
03กับ418เด้อนะปวัญญาเป็นผู้ชมนะ
418
03กับ418นะครับตัวเลขปู่ประทับร่าง ลงมานะครับเขียนเลขให้นะครับ03กับ418ครับ
ค่ะคุณผู้ชมเลขที่อาจารย์
ครับนะครับคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์เข้า ทำพิธีนะครับเข้าทรงนะครับ ปูลงมานะครับประทับร่างเนรมิตมองเห็นนะครับ03กับ418นะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขวันนี้นะครับเลขอาจารย์จ๊ะ นะครับเลขอาจารย์จ๊ะเขาเมนสุรินทร์นะครับ ลงมานะครับเขียนเลขให้นะครับแม่นๆนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็ทำพิธีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสนทนากับอาจารย์นะครับก่อนที่จะ หยุดการไลฟ์สดนะครับ
ที่สอบเลยนี่
ครับ เมื่อสักครู่นี้ปู่ลงมาบอกอาจารย์
ครับผมก็เชิญปู่เข้ามา
เข้ามา
เรียกปู่อะไรนะครับที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้
เข้ามาไม่รู้เหมือนกันเคยไม่ได้บอก
อ๋อไม่ได้บอก
ไม่ได้ถาม คือ408ต้นหนึ่ง
แม่นบอก4เนาะ418 408เลขนี่มีในเนาะ ผมดูแล้ว418เนี่ย เลขมีใน
เลขสวยด้วยไหม
เลขสวยมาก418อาจารย์ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้นานแล้ว
ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับไม่ค่อยได้เข้า
ปู่ไม่ค่อยได้เข้ามา
ครับไม่ค่อยได้เข้ามาเลยครับส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เชิญแกเข้า
นี่ก็
ดูเอา
เส้นไหว้ทุกวัน
ส่วนมากก็จะเป็นแบบรอวันใกล้ออกหนึ่งวันหนึ่ง
อ๋อนี่พอดีเลยเนาะรอ เงยออก
จ้ะ
วันนี้วันที่
พรุ่งนี้
เพราะว่าวันพรุ่งนี้
หวยออกวัน
หวยออกวันพุธค่ะ
เอาหวยออกวันนี้วัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ 30
30ค่ะ
30
อ๋อ30 31
มันออกมี 31ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้31แล้วก็ออกวันที่1
วันนี้วันโกนครับพรุ่งนี้วันพระ
โอ้วันโกน
31
พรุ่งนี้แหละที่วันพระ
วันพระ
ดีแล้วมาก่อน
วันนี้วันโกน
ครับวันนี้วันพรุ่งนี้วันพระ
พรุ่งนี้วันพระจ้ะพรุ่งนี้
พอสมัครถ้าเลขสมัครก็จุดสมัครก็มีแต่ตอนเย็นน่ะ
วันนี้
ครับ
ถ้าสมมติว่าออกวันที่1สิ้นเดือน31ก็จะเป็นแบบเย็น31เนี่ย
อืม
ประมาณ ประมาณดึกๆประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีเลขนี่นะ
อันนี้จะฝันดีไหมอาจารย์ฝันดีไหมงวดนี้อาจารย์ฝันบ้างยัง
ส่วนมากผมไม่เคยฝันเอาเลยครับมันจะเป็นสูตรที่พ่อปู่แกบอกไว้นะ แต่มันต้องรอจนถึงวันจะออกกันเลยประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละครับ แล้วมันก็จะเลขมันจะเอาตีออกมา3ตัว3ตัวนี้ต้องซื้อ3ตัวบนกับ3ตัวหมุนครับ ถ้าเลขหมุนไม่เข้าก็จะเข้า3ตัวบน ของรัฐบาลถ้ารัฐบาลไม่เข้าก็เข้า3ตัวหมุนถ้าออก3ตัวหมุนแล้วก็รัฐบาลก็คือไม่เข้าเลยอย่างงวด ที่ผ่านมามันก็จะเป็นเลข142แต่มันต้องกลับอ่ะ142 241ก็421แต่มันไม่เข้ารัฐบาล3ตัวบนมันก็มาเข้าเลขหมุน 421ครับ
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละทุกงวดครับ
ก็ เป็นลอตเตอรี่เนาะเลขหน้าเลขหลัง
ครับก็จะเป็นเลขหน้าเลขหลังครับ ถ้าซื้อลอตเตอรี่มันก็ต้องจับ3ตัวหน้ากับ3ตัวหลัง
สามตัวหน้ากับสามตัวหลังเนาะ
ครับ แต่ไอเลขที่เข้าปูนี่จะไม่เกี่ยวกับเลขหมุน
ถ้าปู่ให้เนี่ยก็คือให้เลขรัฐบาล
ครับถ้าเกเข้าให้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรัฐบาลก็เข้าก็คือเข้าเลยครับ
อืม
จะไม่เกี่ยวกับเลขหมุนครับแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเลขหมุนก็คือจะเป็น อันนั้นมันก็ต้องรอก่อนที่จะออกนะครับ1วัน
อืม
อ๋อ
ก็ต้องรอตอนเย็นๆประมาณ สักทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่ก็คือเลขก็ได้แล้ว
จ้ะ
ครับ แต่ว่าถ้า3ตัวมันตรงกับเลขที่พ่อปู่บอก มันก็จะซื้อได้เลยครับ
เบอร์โทรอาจารย์จ๊ะ
ครับก็ไม่ได้มานานเนาะอาจารย์เนาะก็
ครับ
ช่วงนี้ก็ท่านใดที่เคยดูอาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับ เลขแม่นๆมาหลายงวดนะครับงวด สองงวดไม่ได้ตามมานะครับเห็นว่าผู้โชคดีเป็นแสนเลยนะ ครับก็วันนี้ตามให้อีกเช่นเคยนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เบอร์โทรอาจารย์ก็อยู่ทางนู้นนะฮะ เดี๋ยวขอส่งนิดนึงนะครับแคปหน้าจอเอาเด้อแล้วก็ถ่าย
ไม่ชัด
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่า
เป็นอะไรนะ714บ่อาจารย์
อาจารย์เขียนด้านล่างให้ใต้สมุดตัวนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวส่งใหม่นะครับ
0802339714เหมือนเลขที่ให้เลยนะ
บางคนบางท่านอาจจะให้ซื้อธูปเทียนมาทางอาจารย์ก็โทรมาได้เลยนะครับขอหมายเลขบัญชีอาจารย์ได้เลยนะครับ อาจารย์ไม่ได้ปิดบังหลายคนหลายท่านก็ขอเบอร์โทรอาจารย์อยู่
ใช่ครับ
ID ไลน์ก็น่าจะเบอร์นี้ขอส่งก่อน
เบอร์นี่นะครับ
นี่ครับส่งแบบชัดๆเลยนี่เบอร์โทรอาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับเรียกหวยก็โทรมาถามได้นะครับแต่ไม่ต้องถามว่าซื้อบนหรือล่าง <laughs> ซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับซื้อเลยนะครับบทเลขมีแค่นี้เองเนาะเลขก็ไม่เยอะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรอาจารย์นะครับ ก็นะครับเบอร์โทรนะครับจะ ช่วยค่าธูปค่าเทียนก็โทรมาขอหมายเลขบัญชีอาจารย์ได้เลยได้นะครับเนาะ ครับ
เนี่ย
ครับก็ให้รวยๆกันทุกคนนะครับ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภกันด้วยครับวันนี้
ครับ โดยเลขอะไรอาจารย์อ่ะ รวยๆกันทุกคนเลขที่อาจารย์ให้ก็มีประมาณนี้ให้ซื้อยังไงบ้าง
เลขก็มีนี่นะครับก็มี
อาจารย์ต้องถือ
03 กับ 418นี่ครับ
03กับ
03
03 กับ 418
418
ครับผม
ทำไมเลขไม่เหมือนใครเลยนะ03นี้เพิ่งมาเจอทั้งมาหลายครั้ง
ผมก็ไม่รู้หรอกครับอันนี้ก็ตาม
ปู
ที่เห็นนะครับ
ตามที่เห็น
มันเนรมิตขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็แบบนี้นะครับ
ตามเนรมิตที่ปูเข้าแล้วก็
ครับผม
อ๋อ
ตามที่แกเข้า
ครับ ไม่มีเหมือนใครนะ03นี่ไม่ค่อยมีเลยนะ
ครับ
8418นี่
18ก็ไม่มี ไม่ค่อยมีเหมือนกัน418อ๋อ ส่วนมากเลขอาจารย์ก่อนจะขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง หลังๆเป็นไงบ้างครับ
แต่ หลังๆนี่มันเข้าแต่เลขหมุนครับแต่ผมไม่เคยได้เข้าเอาเลยครับ ส่วนมากผมก็จะเอารอก่อนที่วันที่จะออกหวยหนึ่งวัน
อ๋อ
ตามที่พ่อปู่แกบอกแล้วก็จะรอเอาเลขครับแต่พอเอาก็คือถ้า3ตัวก็คือ3ตัวนะครับ
อืม ก่อน จ้ะ
ไม่มีการขึ้นลงครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามันไม่เข้าเลขบุญก็คือเข้า3ตัวบุญของรัฐบาล
อืม
อย่างงวดที่เข้า7 725งวดก่อนนะ ที่มันออกเลขบน3ตัวนั้นก็เข้า3ตัวแต่งวดล่าสุดนี่แหละมันเข้า421มันเข้าเลขหมุนครับ3ตัวหน้า
แต่ก็ไม่เคยเข้าเอาแบบนี้เข้าทรงเอา
ครับถ้าเข้าเอาแบบนี้ แต่ถามว่าเคยก็เคยครับแต่หลายปีครับสามารถจะมีแต่พวกแม่กับป้าเนี่ยนะว่าแต่เวลาเข้าเอาเนี่ยมันก็ต้องซื้อเหล้ามาให้พ่อปู่เลยแต่ต้องเป็นเหล้าสี
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เอามาถวายขึ้นพ่อปู่แต่มันก็จะเป็นแม่นะ
ครับ
แกเข้าเอาแบบเย็บดอกไม้เนี่ยขึ้นแล้วก็เข้าแล้วก็
อ๋อ
ให้ปู่แกบอกแต่
ครับ
อืม
ว่าถ้างวดไหนแกไม่ให้เข้ามาปุ๊บแกก็ไม่บอกครับมันก็ไม่ขึ้นมันก็ไม่เห็นอะไรครับ
อืม
อ๋อ
มันก็อ้าปากไม่ได้ครับ
จ้ะ
จนแกออกคืน
ครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวงวดหน้าก่อนเดี๋ยวเราจะจัด ให้แม่ช่วยว่าเตรียมอะไรบ้าง
อันนี้แต่อันนี้แหละแต่อันนี้แกอันนี้มันขึ้นให้เห็นมาครับมันขึ้นมาเห็น 2ตัวกับ
<laughs> ขึ้นอ๋อ
แสดงว่าแกน่าจะ
3ตัว
ลอยเลยเหรอบ่ลอยมาเลยป่ะเนี่ย
ได้
แต่ว่าถ้ามันเห็นมันก็เห็นเลยคือหลับตามันก็เห็นเลยมันเห็นเลขมาเลยครับ
อืม
เห็นเลขสีแดงเลย
อืม
มันก็จะเห็นแบบเป็นแสงแสงครับเป็นแสงเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เห็น
ครับ
วิ่งมาประกบคู่กันนี่นะ
อ๋อ จ้ะ
มี2 ตัวกับ3ตัว
อ๋อ อ๋อนี่ฮะ
ครับ แต่ว่าทางงวดไหนที่เขาไม่ได้ให้เนี่ยมันก็จะไม่เห็น
ครับ
มันก็จะพูดไม่ออกก็จะอยู่งั้นนะคือเขาไม่ได้ให้ไง
อืม จ้ะ
อืม
ค่ะ
การก็แล้วแต่เป็นงวดงวดครับ
ครับอ่ะนี่ก็มั่นใจละ
ครับ
จันมั่นใจไหมครับเนี่ย <laughs> งวดนี้เลขนี้
อาจารย์ชอบไหมคะ
ก็มาอย่างนี้ก็ซื้อตามนี้เลย
ชอบไม่ชอบต้องซื้อเนาะอาจารย์
ครับชอบไม่ชอบก็ซื้อเล่นดูครับ
ก็เห็นแบบนี้เนาะอาจารย์เนาะ
เห็นแบบนี้เนาะ
ครับผมแต่ว่าถ้าส่วนไหนเลข3ตัว ก่อนออกนั้นก็อันนั้นก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าจะเข้าเลขหมุนอีกหรือจะ
อีกทีหนึ่ง
ใกล้ๆ
เข้า3ตัวบน
อืม
ค่ะใกล้ๆวันหวยออกวันหนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่ง
ครับก็เพื่อออกวันหนึ่งตอนดึกๆนั่นครับประมาณทุ่ม 2 ทุ่มก็ได้แล้วครับ
ตอนดึกๆแกจะให้มันจะถึงวันที่หนึ่งอย่างเงี้ย
อืมจ้ะ
มันก็จับได้แล้วครับ
อ๋อ อ่ะ
ก็มันก็ติดกันแต่มาออกเลขหมุนอ่ะ2งวดติดแล้วงวดก่อนที่ผ่านมาก็เข้าเลขหมุน3ตัวบน
อืม
ครับ
เข้า
เนาะ
ครับแล้วก็มา
เลย
อาจารย์
งวดนี้อีกก็เข้า3ตัวบนอีกตอนหกงวดนี้อีกว่าจะมาเป็น3ตัวบนหรือจะเลขหมุนอีก
ครับ
เสียดายอาจารย์ให้
ครับ แต่เลขตัวนี้มันจะเป็นเลขที่สูตรพ่อปู่แกบอก ก่อนหวยจะออก1วันนะครับ มันจะมีแบบสูตรของแกนี่แหละที่แกบอกไว้
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้านะครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้เข้าร่างทรงนี่นะ
จ้ะ
อันนี้หลายเป็นนานแล้วไหมครับในเขาเนี่ย
นานโควิด
ครับแต่ว่าถ้าเข้าเอาแบบนี้แบบนานครับ
นานอ๋อ
ส่วนมากถ้ามาเข้าเอาเองก็ไม่ได้ครับ
ต้องมีคนมา
มันต้องมีคนแบบ
ต้องมี
ก็
เย็บ
คนมา
เหมือนที่ว่าเวลาดูดวงก็ต้องถาม
อ๋อต้องมีคน
อืม
อยากได้อะไรก็คือต้องถามตลอด
ถาม
จ้ะ
อืม
ต้องยกครู
ครับเพราะว่าถ้าไม่ถามมันก็จะไม่ได้นะครับ
อืมต้อง
เพราะ
อืม
ยกครูด้วย
ครับต้องยกถ้าให้ผมมาเข้าเอาแกเข้าปุ๊บแกก็ไม่ได้บอกผมครับ เข้าก็คือเข้าอยู่งั้นแหละ
อืม จ้ะ
ครับ
ก็มันจะไม่รู้เรื่องเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับก็เขาเข้ามาก็ไม่มีคนถามเขาก็ไม่รู้ว่าเข้ามาทำไม
จ้ะ
ครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์มากเด้อนะครับที่ให้ตัวเลขแนวทางวันนี้เนาะน้องเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางครับตามที่เห็นนะครับตามที่เนรวิทย์เห็น
ตามเห็น เห็นแค่นี้ก็แค่นี้รับรองว่าเลขไม่เหมือนใครนะ0330นี่
ครับผม ครับ
<laughs> หาที่ไม่มีเลย
418
กับ418
เห็นแบบนี้ก็ซื้อแบบนี้แหละครับ
จ้ะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงหรอก
จ้ะ
ครับ
ถ้าแกให้ถ้าเข้ามันก็เข้าแบบนี้แหละครับ
ครับอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์มากครับผมสาธุสาธุ
สาธุครับ
สาธุจ้ะ